สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิไปหาบ่าวกีพี่น้องไปเล่นกับเพิ่น เพิ่นโทรมาว่าอันนั้นไปเอาของฝากให้ไปเอาของฝากพี่น้อง ของฝากจากฝั่งไทยนั่นแหละ อ่ามีพ่อ จากฝั่งไทยเพิ่นฝากของมาให้เนาะ ฝากมาให้เพิ่นเพิ่นนำหั่นแหละแล้วก็ให้ ไอ้น้องมีของน้องสายป่านนำแล้วก็มีของบ่าวดอนนำเนาะ พ่อจากฝั่งไทยนั่นแหละจักจักสิจักแม่นอิหยังแหละพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ก็เดี๋ยวสิไปติด ติดตามประเด็นกับเพิ่นเลยนะเพราะว่าบ่ได้พ้อกับเพิ่นหลายเดือนแล้วว่าซะ ตั้งแต่ เฮิงนั่นแหละ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง อันนั้นเรือนชานเพิ่นว่าไปฮอดไสแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานเนาะ ไปพี่น้องไปผู้เดียวมื้อนี้ ระยะทางระยะทางก็บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้อง ประมาณ สิบกว่ากิโล บ่ไกลปานใดจากบ้านบ่าวดอนไป มันก็ อยู่ตัวเมืองนั่นแหละเมืองสะสมบูรณ์นั่นแหละ บรรยากาศก็สิหนาวๆนั่นแหละพี่น้อง ครึ้มๆสองมื้อเนาะฝนตกมาเนี่ย ตั้งแต่ อยู่สวรรค์พู้นแหละ มาแถวบ้านก็แฮ่งตกแรงพี่น้อง อากาศหนาวบ่รู้ว่าทางอื่นก็ตกคือกันบ่เดะเนาะก็เม้นมาบอกกันได้เนาะพี่น้อง แถวนี้ตก สองมื้อล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ ตกแยะๆหน่อยหนึ่งเนาะ ตกบ่แรง อาแต่ว่าคือหนาวอากาศหนาวพี่น้องเอ้ย มีลมนำแหน่ อากาศเย็นว่าซั้นซะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้ โอ้ ปลูกอีหยังวะนี่ ปลูกหญ้า โอ้คักแท้เว้ย ห้องอิหยังแนวนี่ห้องอิหยังแนวนี่
ห้องใส่ไก่ใช่ก่อน
ฮะ
ห้องใส่ไก่
อ๋อเศรษฐกิจพอเพียงขนาดนั้นเนาะ
ถ่ายคลิปบ่ อ่าสบายดีสบายดีพี่น้อง
อ๋อ
มายามบ่นี่
แม่นแท้มันอย่ามายานจังเนี่ย เออ โอ้มันปลูกหญ้าคักเลยปลูกหญ้าหญ้าอิหยังนั่นนี่
อย่าหวาน
หญ้าหวาน จะเอาท่อนพันธุ์มาให้ซะ
เอาน้ำเขาอยู่แถวๆบ้านนี่แหละ
ในเฮือนเพิ่น
พอเข้ามาหน่อยหนึ่ง
สิแล้วเด้เนาะเฮือนนี่เนาะเฮ็ดบางอย่างนี่
อ่า
อ๋อ
คลองเป็นระบบคลองใส่ไก่ ในในคลองนี่สิปล่อยปลาลง
ไผขุดนี่
ขุดเองเหรอ
ฮะ
ขุดเอง
โอ้ขุดเป็นเฉยเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ มีหนทานพุ่นเนาะ
เออ
คักแล้วเว้ย ปลูกผักอีก เพิ่นเฮ็ดเป็นคอกมาโอ้คักขนาดบ่าวกี้เฮ็ดนี่ โอ้ไก่จะได้มัน เป็นจะได้ไก่ ไข่ได้ดีบ่
ไข่เป็ดมื้อละเศร้าไปหน่วย
มื้อละซาวปลาย
อันนี้ขายแล้วบางเสาร์นี่ ขายแล้วเศร้าก็ฟัน
ไข่ฮะ
อ่า
จะจะนี่เนาะบัดนี้ ลงมา
มันแขนมันอันนี้ดิ
อืม
นี่ปลา
ไข่ปลา เอามาดอก เอามาเฮ็ดคักเลย ปลาอิหยังน่ะปล่อยอยู่
ปลาดุก
บ้านเบิ่งหะ บ้านเบิ่งเกะ มีแต่ปลาดุกอย่างเดียวบ่
เออกำลังเอาลงใหม่ๆนะ
โอ้
ทันใหญ่
ได้จักเดือนนั่น
ทันหอเดือนฮะกระไดอาทิตย์
อ้าวบัดโตนั้นได้สะซุ่ม ขายล่ะ
ช่วงนั้นเออขายแล้วช่วงอยู่เถอะ มันบ่หลาย
เอาลงมาเท่าไหร่
แล้ว เอาลงสองถุง
อ๋อ
เอาลงสองแสน
คักเนาะ
เนี่ยตัวนี้ก็คือเอา
บัดต้องเปลี่ยนน้ำเด้อสามีวันไหนวันเปลี่ยนน้ำฮะ
ปลาลง บ่มี มีแต่มันซึมไปถ้าวิทย์นี่โอ้ซึมตื่นสามาบกตื่นสามาแห้งตื่นสามาแห้งนี่เดี๋ยวมันอยู่นี่ นี่แต่ว่ามันเขียวแห้งก็มีแต่ดูดออก
อันนี้สิปลูกอิหยังซั่นนี่
หมักแตงก็บักถั่วนี่ เบื้องนี่หมักแตงเบื้องน่ะบักถั่ว
ว่า จะลงมา YouTube เลยว่าบัดนี้
อ่า
ลงมาอยู่พี้เลย
เอาสองสามวันเท่ากัน
สองสามวันก็สิเริ่มเฮ็ด
อ่า
<coughs> พาแต่อยู่ไหนเนี่ย
แต่เด็กหน่อยเนี่ย
เจมส์ เจมส์ เจมส์
เป็นอีหยังนะ
สบายดีเนี่ย
ออกบ่ออกเออเอาออกออกออก
ออก โอ
ค่อนค่อนมาอยาก้กี้ค่อนมาอยากออกอยากเข้า
เพื่อ
ตัวมาไปมาผู้เดียว
มาผู้เดียวเนี่ย โอ้แต่เด็กๆเด็กๆบ่มานอนนำ
มาเด่นน้ำ
มาเล่นนำ
โอ้ฝนตกอยู่บ่ได้หรอกคือเมื่อคืนนี่เฮายังบ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่บ่คืน
ทั่ว
พวกนี้ยังมาตกหยัง
ได้แหละ
ใช้อันนั้นของฝากของแฝก
ของฝากอยู่เถิงเนี่ยว่ะ
อยู่เทิงบ่
อ่ะ
เดี๋ยวจะนอนจะไปเอา
เออ
โอ้คักเคยมันเฮ็ดมา ถ้า
หญ้าตัวนี้เป็นจะได้หญ้าตัวนี้
ฮะ หญ้าเราก็มันก็เป็นแล้วหญ้าเราอยู่ในนา แต่ว่า มันบ่อยากงามปานใดออกบ่อยากงามปานใด นี่เรายังเรายังอยากปลูกได้หญ้าหวานน่ะ
นี้ต้องต้องเอา เอาหญ้าอันนี้นี่ไปปลูกให้มัน หรือบ่ก็หญ้าอัน หญ้านี่เปียลำใหญ่ๆให้งัวมันจะคักดีใบใหญ่ๆอันนี้มันหญ้าหวานก็ให้ได้คือกัน
ดินแนวนี้ปลูกได้อยู่ดอกอยากไปปลูกอยู่สวนหั้นน่ะอยู่บนคอกงัวเราหั้น จักเล็กจักน้อย
ได้เดี๋ยว ปางมันนี่เฮาก็สิ
อ่าเนาะพี่น้อง
กกบักพริกกกบักเขือไก่น้ำพุมันไปเด้อ
ตอนนี้บ่ดอนก็สิกลับพี่น้องพี่น้องเพราะว่าสิไปเอาของฝากอยู่เทิงบ่กี้
เออของ
เพราะยังสิไปเอาแวะเอาของฝากอยู่เรือนเรือนป้าพู้นน่ะเพราะว่าเพิ่นปะไว้เพิ่นเนาะ อันนี้บ่ดอนสิเอาอันนี้เนาะ เอาอันนี้เมื่อใส่หนองพี่น้อง
กก
ใส่หนองปลาบ่ดอน
เขาเอิ้นกกอิหยังจอกน้ำบ่จอกมันก็
กกจอก
เป็นจั่งใดมันใบใหญ่กว่านี้บ่
อย่าไปถิ่มใส่หนองว่ามันสิออกแม่แพร่ลูกอยู่บ่อยู่ ถิ่มใส่
เอาให้งัวมันก็กินได้เด้อ
กินซะบ่
กินนะเห็นเขาเอาให้อยู่
กิน เออพอดีเต็มหนองพอดีเอาให้งัวให้งัวกินเลย
พักเนี่ย แต่ว่าก็ต้องผสมหั้นแหละ ผสมห้ำ
ยามนี้มันสิกินเบิดยามนี้ยามมันหิวนี่ยามมันบ่มีหญ้านี่
เออ ผสมให้มันกินแหน่ให้แล้วก็ผสมอ่ากากน้ำตาลให้มันหวานแหน่ ก็กิน
ปลาในหนองเราก็ยังยังอยู่นะปลาในหนองเรา
ยังยากอยู่บ่
อืม
นี่
เอาน้ำมันมันจะเติมมันก็ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่แล้วบ่ล่ะ บัดได้เฮ็ดสิกินเดือนปีใหม่
โอ้กินน้ำตลอดเลย
พอบ่เอาอีกบ่
พอละ เอาไปลองเบิ่งซื่อๆมันสิแล้วก็เอาในน้ำพี่น้องแหน่
ปนกันเลยบ่
ปนเลยแหล้ว แหน่แดงแหน่แดง
แหแดง
เขาจะก็ใส่คนละถุงตะกี้
เออก็ได้อ่ะ
มันเสียนี่ เอาถุงมาใส่ ใส่คนละถุงตัวนี้เป็นแหน่แดงพี่น้อง เอาไปอันให้เป็ดให้ไก่กินได้
ทำนี้ก็พอแล้ว
เออ ลองเอาไปถิ่มใส่น้องเบิ่งมันสิอันนี้อยู่บ่ มันสิออกแม่แพร่ลูกอยู่บ่
แหแดงมันขยายไว คันได้คุณดีหั้นแฮ่งขยายไว แต่อย่าสิใส่หลาย
เป็ดไก่ก็กินดีงัวก็กินดีเนาะ
อืม กินได้เบิดสัตว์
พี่น้องเอาไปทิ่มเบิ่งอยู่หนองปลาเนี่ยพี่น้อง คอกงัว ไปไป สิได้กลับวันนี้เด้อขอบใจหลาย
เออเออเออ
อืม ไป
ดีโชคดี
เดี๋ยวจะมาแวะเอาของเนาะ อยู่เรือนบ่าวกี้ เรือนแม่เพิ่นนั่นแหละเพราะว่าเพิ่น ได้ลูกได้เมียเพิ่นก็ออกเรือนเนาะเพิ่นลงไปอยู่พู้นพี่น้อง ไปเฮ็ดเรือนอยู่พู้นไปอันนี้ อยู่พู้นเรือนเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ
มาแต่ใส่
มาแต่เด่นกับเมื่อกี้
เรียกเรียนน้ำลายแล้วทิ้งลูก
เอ๊ะ
ลูกก็ลงหุ่นคอใครเด้อบนตำหินตำหินพยายามชุบตายถิ่มซ้ำลูก
เอ๊ะ สบายดีล่ะ
สบายดีเนี่ยสบายดีเนี่ยลูก
สบายดีป่ะลูกนะ ไม่ อืมอืมอืม
อ่ะนะ
พากันเฮ็ดหยัง
บ้องว่าออกมาจาก สบายดี จ้าใส่ สบายดีแน่ อีเนามึงเอ้ย
อ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นไข่
อืม
มาดิไข่
อันนี้ อันนี้กระดูกสาวเพิ่นนี่ อืมอยู่รุม ไปหาพ่อจำยานไปเล่นกับพ่อจ้ะ
ดำ ดำก็บอก ใช่ฉันมี
มันน่ะมา
มาผู้เดียวเหรอ
อืม
ไปใส่มา ผมเอาของ
พ่อ อืม
ก็เลยเอาของของกู
มาเล่นกับเมื่อกี้เนี่ยนะครับมาแวะเอาของหน่อย นี่อันนี้ก็คือของฝาก ที่เพิ่นฝากมาให้เนาะมีอิหยังแหน่ล่ะ อันนี้น่าสิเป็นขนมเนาะ ขนมอิหยังอันนี้
จะมองไปทางไหนน่ะ
มีขนม
ไปไปแก่ก้าวแล้วไป
อันนี้ครับ
ไป
พอดอน
ตัวเนี้ยตัวแม่ ไม่ถึงคนนี้นั่งมันสิจอดไปลงหนังแต่ก็จะไปเท้า
อันนี้ ไปโทรมา เดี๋ยวอนุญาตรับสายไปกันเอามาต่อนะพี่น้อง
ไปเผาไป
มีแจ่วบ่แจ่วน่าสิเป็นแจ่วเนาะนี่
แหงเลยอ่ะ ในท้องเดี๋ยวบอล
แจ่วอิหยังแหละมาลองโอ้โห
ต้องถูกแทน
อันนี้มีอิหยังวะ
อืม
หมูหยอง เอาไปโลดเอาไปโลดเอาเปิดเปิดเปิดโลดเปิด
มา
อันนี้เป็นอิหยังวะ
เปิดจังไรล่ะ
พอดอน
ไปใส่มึงไปก็ไปหมู่บ้าน
ปาน
มึงชื่อไปได้ยัง
ปานแอลพอดอน อิหยัง เนี่ยตัวนี้เป็นชุดเนี่ยจะเอามาเปิดอยู่เฮือนนะตัวนี้เป็นชุดพี่น้อง อันนี้เบิดเท่านี้นะพี่น้องน่าจะมีของน้องสายป่านเนาะคนละอันเนี่ยเบิดเท่านี้แหละ เดี๋ยวอันนี้เปิด เปิดให้เพิ่นกินนี่ เปิด
ร้านจ่องอยู่
เปิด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 ให้ร้านกินนี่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  เปิดกินโลด
เปิดแนวใดล่ะ ไอ้สี่บ่
เออ
เคยกินจักเทื่อจักขนมเอียงเนี่ย เปิดเป็นอยู่วะโอ้โหน่ากินจังเลย
เออ เอาให้เอาให้กิน
อ่ะ
อืมเอาให้กิน
อ่ะอืม
อืม
โอนตัวนี้แห้งยะ
อืม อืมอ่ะปากติดอืม
อืมแซ่บบ่ลูกอ่ะตบมือตบมือ
แซ่บบ่เอาตบมือนะ
อ่ะตบมือแน่ลูกเออตบมือ
ตบมือหน่อยเอออืม
เอากระทูแน่ลูกทู
ถูถูน้ำ
อืมทู
อืมอืม
<laughs>
แซ่บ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 ไปพี่น้องมาเลยเดินทางกลับก่อนเนาะเมื่ออะไรบ้างพี่น้องตอนนี้ก็มาหอเดือนแล้วนะพี่น้องเออเอาขนมให้น้องน้ำคิงก่อนเอาง่วงเขาหวานฮะเฮ้ยเฮ้ยเอาล่ะของฝากเอ้าเป็นยังเนี่ยนี่คือไข่คือหยังเอาสบายดีป่ะลุงก่อน
สวัสดีป่าลุง
เออง่วงง่วงแย่มันเป็นยังคือไห้ลูกเป็นหยังฮะ
ให้เบิ่งโทรศัพท์หนัง
แม่บ่ให้เบิ่งโทรศัพท์บ่
แม่คอยเบิ่งโทรศัพท์หลาย
เออแม่บ่ให้เบิ่งโทรศัพท์หลายก็บ่เบิ่งแต่บัดลูกเนาะ
มา
ให้เบิ่งหนังนั่นแหละ
แม่บ่ให้เบิ่งหนังบ่โอ้จะได้ให้บ่จะเครียดให้แม่บ่อ๋อ
เอาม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 าไว้เอาถ้วยมาไว้
เอาขนมไหมก็จะพอเอาขนม
ไว้
นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> เอาเปิดเบิ่งว่ามันมีอิหยังน่ะ
ของค่ะอ่ะนั่งลงดีๆลูกโอ้ยใครสิเอาขนมโอ้มีขนมพอไหมเด้โธ่ขนมสองกล่องพอ
อ่ะ บ่อันนี้ของน้องสายป่าน
นี่ เอา <laughs> คิดเอาของก่อน
บ่ นี่มีของน้ำคิงนี่คนละอัน
เอาน้ำคิงอันนี้
เออของน้ำคิงเออนั่นล่ะ
กับน้องสายปานคนละอัน
อันอันนี้ก็ของน้องสายป่านอันหนึ่ง
นะคะ หมูยอง
เออ
บ่เห็นหมูยอง
เออหมูยองคนละอัน
เออกล่องมันไว้ใส่อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
นี่แหละ นี่ของน้องคนละอันนี่ของน้องสายป่านนี่ของน้องน้ำคิงนี่อันนี้ก็ของน้องสายป่านนี่อันนี้ก็ของน้องน้ำคิงคนละชุด
เดี๋ยวจ้ะ โอ้ เพิ่นละซึ้งเลยเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นชุดน้องน้ำคิงนี่
แม่นเหรอนี่
แม่นบ่ล่ะมีเจียอยู่
จักเดเบิ่งเบิ่งก่อนเด้อ
นี่นี่เพิ่นเขียนมาแม่นบ่
น้องปานแม่วัน
โอ
น้องปานแม่วัน
้ ของน้องสายป่าน
สายปาน
อันนี้ก็ของอีพ่อหมดเท่านั้นน่ะล่ะ
เนี่ย
เออ
ขนมดุ
อันนี้น่าจะเป็นเสื้ออีพ่อเนาะพ่ออยู่เรือนพู้นแหละพี่น้องเพราะเพิ่นเจ้านี้เพิ่นฝากมาให้อันนั้นเอื้อยเนาะนี่แล้วก็ของน้องของน้องน้ำคิงนี่เพิ่นฝากมาให้น้องน้ำคิง
อีหยังนี่นะ
แจ่วตัวน่ะอาลองกินเบิ่งหั้น
น้ำพริกเนาะน้ำพริกปลาร้าบองโอ
กินได้ไหมล่ะขนม
เอามาเบิ่งแม่แกะให้มากินตัวใดอีดาจะกินตัวนี้บ่ลูกโอ้
ตัวนั้นเออก็แกะให้อันนั้นนำแน่
อืมเอา
ให้น้อง
อู้ขนมแสบสำได้นี่
ให้หลานกินน้ำอยู่พู้เออกิน
ขนมแสบได้นี่
เอาเนาะพี่น้องก็
อืม
ขอบใจขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆเนาะ
ขอบใจได้เด้อ
<laughs> เพิ่นฝากมาให้แต่ฝั่งไทยพู้นนะพี่น้องเพิ่นก็ฝากมาให้บ่าวกี้นำอย่างละชุดนะอย่างละอันผู้ละอัน <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงส่ำนี้เนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อพ้อกันใน อี พี หน้าพู้นแหละ
สบายดี
สูตรน้องสายป่านดอก